ความทุกนี้มันดีนะถ้าคนรู้จักควรจะขอบคุณมันที่มันทุกมันยากนะมันสอนเราให้รู้จักศีลจักธรรมวิสังหราหรังเอเกเอกเจนันจะโอสทังยาพิษอันร้ายแรงสำหรับคนหนึ่งแต่มันจะกลายเป็นยาอันวิเศษส,สำหรับรักษาโรคอีกคนหนึ่ง ความทุกข์มีเหมือนยาพิษอันร้ายแรงสำหรับคนโง่แต่มันอาจจะเป็นธรรมโอสถสำหรับคนฉลาดอาศัยความทุกข์นั้นมาเป็นบทเรียนแล้วปฏิบัติธรรมก็จะได้พบสัจธรรมอันประเสร,ริฐถ้าอรียเจ้าพระอรหันต์เมื่อท่านจะตายมีจำนวนไม่น้อยท่านจะเบิกตามองโลกอย่างเต็มตา